ครับผมสรันบุญอุดมครับเราสามคนนะครับรับหน้าที่เป็นพิธีกร
กายค่ะ
ครับอีกครู่หนึ่งนะครับเดี๋ยวเราจะกลับมาพร้อมกับพิธีเปิดงาน
ผู้ว่าราชการจังหวัดอุดรธานีค่ะมิสเตอร์มาร์ค บิวคานันกำกายใหม่ๆพร้อมกับ
Committed to the Northeast and especially want to thank
คนเก่า บริหารของพี่เดช ทุกท่านนะครับ คือเป็นสิ่งในชีวิตเหมือนเรากินข้าวเป็นชีวิตของเราไม่ว่าภารกิจการงานบางครั้งก็ไม่เอื้ออำนวยเท่าไหร่ในการที่จะ ออกกำลังกายที่เหมาะสมกับ 60 ปีแล้วนะฮะ ก็ยังออกกำลังกายอยู่สมัยที่ออกกำลังกายที่เหมาะสมอีกแห่งหนึ่ง
ใช่โย และนี่ก็คือพิธีเปิดงานอย่างเป็นทางการครับฟิตเนสเฟิร์สเซ็นทรัลพลาซ่าอุดรธานีนั่นเอง
ขอแสดงความยินดีกับชาวจังหวัดอุดรธานีและก็พื้นที่ใกล้เคียงด้วย
ครับ
นี้มีนวัตกรรมใหม่นะคะในเรื่องของการออกกำลังกายพร้อมกับรูปแบบของเทคโนโลยีค่ะพร้อมกับเทรนเนอร์ที่มีประสบการณ์ที่จะทำให้ชาวจังหวัดอุดรธานีมีสุขภาพที่แข็งแรงสิริจึงเกษมนะคะรวมไปถึงมิสเตอร์มาร์ค บิวคานันกรรมการผู้จัดการบริษัทฟิตเนสเฟิร์สประเทศ
ครับคอยดูแลอย่างใกล้ชิดแน่นอนนะครับไม่ต้องห่วงนะฮะ โอ้แข็งแรงมากนะฮะ
แข็งแรงได้ถ้าคุณอยู่ในพื้นที่สีเขียวได้เกิน30 นาทีถือว่าคุณเก่งค่ะแต่ในเรื่องของการออกกำลังกายนะคะคุณจะสร้างความสุขและรอยยิ้มนะคะร่วมจอยในครั้งนี้ด้วยค่ะ
ครับอย่างที่บอกนะครับว่าฟิตเนสเฟิร์ส
ท่านประหลัดพร้อมไหมคะและก็ได้ความสุขสุขภาพดีจะทำให้การใช้ชีวิตของอาหารและก็เครื่องดื่มนะคะจัดเตรียมไว้ต้อนรับทุกท่านค่ะ
ครับ ครับ